เจ้าสบายดีเด้อมันนีเฮามาตัดทรงทูบ็อกกันเนาะฮามาแบงผมเรยียบ้อยแล้วมาให้ใส่ต้องเด้อแบ็กบีดทูบาเบอร์เบนกับบีใหญ่เด้อ เบื้องตามมีดีโอเลยเฮามาสร้างรอบทรงกันเนาะสร้างกรอบทรงให้ละเอียดเลยว่าเฮาเสี่ยวกรอบทรงระดับไหนเนาะเขาวีงหญ่ตั้งซากขึ้นไปเลยเนาะไกรอบทรงแล้วหลังจากนั้นเฮาก็มาใส่ฟันห้องเบอร์1.5เนาะปับคันโยกนะปับคันโยกลงจนะําเน้อเป็นโอเคเ่ะแต่จะตกเทียบเท่ากับเบอร์2เนาะหลังจากนั้นเฮาก็ปับมาเปลี่ยน1.5สะบัดเลยเนะาะสะบัดตีนมันให้นวลนๆเป็นดำๆแบบนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นมาใส่กันครอบคมุมคมเลยตัวนี้5้าศนสองเจ็ดเนาะครอบตัวนี้นนมีขายอยู่ห้าอาจา์ตัวนี้เด้คมคมเลยกนะันครอบตัวนี้5้า7ูนสองเจ็ดเนาะเบื้องนอกกันครอบคุ้มคมเลยตัวนี้เกือบสิบรได้ลงมีดตัวเลยนนตัวนี้เอาใส่กันครอบนี่นะแล้วหลังจากนั้นเข้ากันครอบเท้วหัวเลยเด้ทั้งหลังก็กันให้เป็นค้งๆง,งามๆแบบจานตัวนี้กันแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยฐานล่างเสร็จหียบห้อยแล้วเด้ตัวนี้เป็นฐานล่างทูบ็อกซ์ที่จานตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเรามาซอยด้านบนเนาะฉีดน้ำล้ามาซอยด้านบนดึงมันตัดอยู่ศูนย์องศาเลยได้เจ้าตัวนี้เนาะลูกค้าบอกว่าจะโบมัดส,สั้นหลายเนาะจานัวนี้ก็เลยตัดปลายเอาเอยเนี่ยไล่เซ็กคืนเนาะไล่ไลเ่เช็คผมคืนด้าข้างนะมาตัดที่ศูนย์องศาเอาหวัวมาเลยได้เจ้าตัดเอารอบทรงแบบชัดเจนไปเลยเนาะตัวนี้ ทั่วหัวเลยหลังจากนั้นเขาก็มายกไลเลเยอร์ตัดทั่วหัวเลยเนาะตัวนี้อาจารย์สิตัดทั้งทางก็เอื่อมาทั้งทั้งขวางมาซิกทั้งตรงประมาณนี้เลยเนาะเอื่อมาด้วยเนาตัดทั้งขวางมาซิกทั้งตั้งตัดทั้งตั้งมาซิกลุงนอนประมาณนี้เลยเนาะเวลาตัดตัดเสร็จแล้วครเขาก็มาเป่าแห้งเนาะเป่าให้ผมแห้งๆเลยะเจ้าเนาะเป่าให้แห้งๆเลยแล้วเขาก็มาแบ่งเจ็ดชิปสามชิป แล้วอาจารย์ทุนี้จะใส่ฟันกันไก่ฟันป่าหมูบินเนาะของเจแปนตดีวนี้นะเล็กเก,ก้าของแท้เนาะมาใส่ <Wow. S 1> ดิบค่อยนะ เี้ยนให้ปลายผมผิュ่ยนะตัวนี้อาจารย์ตัวนี้เคยมาแนะนําหลายเทอ่แล้วอยากให้ปลายผมพิวเนาะจะเป็นกีบสม้สมกีบส้มเลยได้ไลยห้อมหัวเลยเด้เจ้าตัวนี้ไลยห้อมหัวไปเลยจะเป็นกีบสม้สมกีบส้มไลายลยห้อมหอมัวไปเลยเนาะแล้วก็ใช้วิธีดิฟพ้อยนะอโอเคแยงกับไก่ประมาณ15หองศาก็ได้นะบางจุดที่มันหนา,หนาเกิน ใม้ปลายคนดูพิวเสร็จแล้วเขาก็ไ้จัดทรงเขานะ้าเนาะใส่ผลิตภัณฑ์เซ็ตทรงผมเรียบร้อยทรงคอมม่าเนาะตัดแบบท okay, นะูบ็อกโอเคทูบ็อกเซ็ตแบบคอมม่าเนาะตัดแบบทูบ็อกเซ็ตแบบคอมม่าเจ็ดชิปสามชิปเจ้าเจ้าผู้ใดอยากรอมาตัดได้เด้อขอบใจให,หลาย